วะ นะครับวันนี้เราอยู่กับ ID ประแจกแล้วนะครับผมไปรีดไถ ID มาได้แล้วนะตอนนี้ใครอยากรีวิวดีนะสามารถโอ้โหเม้นได้เลยหรือติดต่อมา DM ได้ครับตอนนี้ ID ขาดแคลนมากๆผมไปรีดไถประแจผมว่าในคนนะครับก็คือซาต้าเร็กซ์นะครับเป็นประแจที่โอ้อยู่ยาวนานนะครับ support mod ต่างๆนะครับนั่นก็คือเป็น ทีมงานของเรานั่นแหละนะครับที่ค่อนข้างที่จะโดนรีดไถกันซะส่วนใหญ่นะซึ่งอันนี้เป็นไอดีรองของเขานะครับซึ่งดีหลังผมยังไม่ได้ไปตำนะซึ่งเราอาจจะมีรีวิวตามมาเรื่อยๆนะครับซึ่งอันนี้เป็นคราวนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างซึ่งก็แน่นอนนะครับไอดีประเจส่วนใหญ่หรือว่าไอดี mod ส่วนใหญ่เนี่ยก็มักจะตึงนะครับตึงกันจริงๆนะครับไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะอันนี้ไม่ได้ใช้อะไรนะครับอุ้ยมีแล้วเรียบร้อยคริสตัลก็ยังไม่เติมนะก็อย่างว่านะครับไอดีนี้ก็กดตามหัวใจนะครับขออนุญาตดูตู้กาชาที่ตึกว่าได้อะไรมาในอดีต75นายฮีเดนนะครับโอ้นานมากคือไอดีที่เป็นไอดีที่ไม่ได้อะไรเลยดีกว่าต้องบอกดีนะครับเป็นไอดีรองเขาอีกหนึ่งอันนะมาเดี๋ยวเรามาดูอาวุธกันดีกว่านะครับเอาจริงไอดีรองทำไมถึงดูดีมีอาวุธกว่าไอดีหลักผมอีกวะเนี่ย เป็นไอดีรองที่ดูดีนะเอาจริงๆเอมอสโบนะครับเป็นทูมเนาะคินิชก็มีนะครับอันนี้ของไกลเนี่ยอ๋อชิโอรีแน่ๆเลยอันนี้ก็ของพี่เต็มนะครับให้คอรีถืออยู่เนาะอายาโตะต้องบอกว่าไอดีนี้ครับสลับของไปมาเยอะมากๆนะครับดังนั้นเราอาจจะไม่ได้ยืนพื้นว่าแบบนี้คือบิวที่เขาบิวเป็นประจำนะแล้วก็อันนี้ก็ยังไม่ได้อัพอะไร4ดาวก็โอ้ก็เยอะนะระดับหนึ่งนะครับสำหรับตัวใช้งานแบบบ่อยๆไรดงไรเด่นนะครับนะท่านพงท่านพ่อนะครับไซโนเวฟเบรกเกอร์อะไรเงี้ยดีลุกเจนหวินอะไรเงี้ยนะฮิเดนนะครับแล้วก็ตัวของหมอปงหมอปลายเย่หลาดโอ้ยโอโรลอนถือนี้เหรอโอ้ my god พี่ติ๊กถือไอวิทเพสเซอร์นะครับตามนั้นลอยขอดูแร่นิดนึงนะครับไอดีที่เราไม่ค่อยได้ปั้นอาวุธในแร่น่าจะมีสัก2 ล้านอันโอ้8,100อันนี้คือขนาดไม่คาดหวังก็เยอะนะน่าจะได้อาวุธหลายสิบเล่มเลยแหละนะครับ90อะเยอะอยู่นะครับ artifact ก็1นะครับ2 3 4 5ประมาณ 5-6 หน้านะครับก็เป็นไอดีที่หาระดับหนึ่งนะเขาเล่นทั้ง2ไอดีต้องบอกก่อนว่าเล่นทั้งคู่นะครับแบบนี้อยากเห็นไอดีหลักหรือเปล่านะครับมีใครอยากเห็นไหมนะแล้วก็204เล่มนะครับโอเคตังมีเท่าไหร่เนี่ย12 ล้าน12 ล้านอันนี้ของมีอะไรบ้างนะครับเซลงเซรีมีอะไรไหมนะครับไม่ได้มีไอ้ลูกแก้วนะไอดีเป็น87นะหรือบอกทุกคน879นะครับเป็นช่วงแบบกลางๆและนะครับซึ่งตรงนี้เหลืออะไรให้เราดูบ้างนะครับปัจจัยเรซินเหลืออยู่นะครับอัดเม็ดไว้3เม็ดซิจิวนะครับต่างๆก็เก็บกันค่อนข้างครบนะขออนุญาตดู map นิดนึงนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างขออนุญาตนะครับ ไอดีลองวะเนี่ยทำไมมันแบบมันครบอะไรอย่างงี้แล้วว่าสตาร์โอ้ my god 100ไอดีหลักผมยังไม่100เลยโอ้เชื่อแล้วว่าเล่นจริงนะครับเล่นจริงๆด้วยเอาบาย
และก่อนที่พวกเราจะไปดูคลิปนี้ผมขอฝาก UG Phone แอปพลิเคชันที่ช่วยเพื่อนๆนะคะสามารถฟาร์มเกมได้อย่างง่ายดายนะ และก็ชิลมากๆด้วยโดย UG Phone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับก็เปรียบเสมือนเรามีมือถือส่วนตัวเพิ่มมาอีกหนึ่งเครื่องนะคะที่สามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนะครับไม่ต้องกลัวแบตจะหมดแบตจะเสื่อมหรืออะไรต่างๆนะครับเล่น Genshin ก็ได้Honkai Star Rail ก็ได้Zenless Zone ก็ได้ใครๆก็รู้ว่าเกมค่ายนี้มันกินพื้นที่มากใช่ไหมดังนั้นเหมาะมากๆแล้วนะครับถ้าใครเครื่องไม่แรงหรือว่าพื้นที่ไม่พอเนี่ยการที่จะเคลียร์รายวันเป็นไปได้ยากมากนะแบบว่าอยู่นอกบ้านเนี่ยอยากจะไปเล่นนอกบ้านด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็ราคาถูกมากๆเลยนะครับเริ่มต้นไปแค่วันละ10 บาทเท่านั้นเองถ้าใครสนใจอยากจะดาวน์โหลด UG Phone มาใช้งานนะครับลิงก์ก็อยู่ใต้ description เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ทุกคนอย่าลืมใส่โค้ด UG1024 เพื่อรับส่วนลด20 บาทต่อครั้งกันด้วยนะครับ
หมวดหมู่ตัวละครนะครับก็มีเยอะใช้ได้นะทุกคนดูตัว 5 ดาวตอนนี้ก็มีตัวหลักๆทั้งนั้นเลยนะปูรีนาผีนิวนะครับหมอไปเนี่ยเล่นทีมแล้วนะฮิดะนะครับ70อยู่นะมีใครเซียนวินนะอันนี้อีกทีมหนึ่งนะครับคอดีนอีกทีมหนึ่งแยกออกมาทีมพี่ติ๊กทีมคินนิดนะครับทีมท่านพ่อเนาะมีไรเดนนะครับเป็นอะไรขอดูหนึ่งโอเคไป damage นะครับแล้วก็เยหลาดเนี่ยก็มาได้อีกนะครับพี่อายาโตะเนี่ยตัวรักของเขาเลยนะครับแล้วก็มีทีมอะไรอีกนะ4ดาวเนาะก็เอามาเล่น sup ทั่วไปนะก็มีเยอะประมาณ 4-5 6 ทีมเลยนะที่เล่นได้แบบนิยมนิยมเดี๋ยวมาเริ่มไปเลยนะครับมาเริ่มกันจากท่านนะท่านนิวนะครับท่านมังกรน้ำนะครับที่ชอบจงหลีมากๆนะครับเลือด 32,000เนาะแล้วก็มีชำนาญติดมาเล็กน้อยนะครับอาวุธเป็นทุ่มนะที่เราเห็นไปนะประจำตัวเอง artifact นะครับมาจะซี่อยู่แล้วเนาะกลุ่มดาวน่าจะได้ตู้นี้แหละนะครับพรสวรรค์เป็น 10 10 10นะครับ10 10 10เลยตรงนี้ 49 บวกกับอันนั้นอีก 36 ก็โอเคครับ นิ่ง ๆ สบายๆ 780 เนาะความแรงคิดเกือบ 300 นะครับ ใส่ทูม แล้วก็มี ER ถึง 150 กันเลยทีเดียว ค่อนข้างสูงนะ ขออนุญาตส่องนิดนึงว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง อันนี้ลงชำนาญนะครับ2ครั้ง แล้วก็อันนี้ป้องกัน 2 ครั้งนะครับ แล้วก็ 1 ครั้งนี่เป็นเปอร์เซ็นต์นะ แต่ความแรง 30% เลยทีเดียวเชียว อันนี้ชีวิตนะครับ ชีวิตลงอะไรเนี่ย พื้นฟูอันนี้ได้ใช้หมดเลยนะครับ โบน้ำตรงเซตนะครับ ลง crit rate 10ป้องกันแค่ 2 ครั้งนะครับที่เสียไป แล้วก็หัว crit rate นะครับใส่เป็นโจมตีแฟลตครั้งเดียวนะครับที่มีปัญหาโอ้โห32 ชิ้นโอโรรอนนะครับมาดูหน่อย อันนี้กลุ่มดาวได้เปิดเพิ่มยังครับ1/1อ่ะกดได้ไหมกดได้ไหมอ่ะไปกดเองเดี๋ยวฟินกว่านะครับฟินกว่า 70 อยู่นะครับน่าจะเป็นตัวที่ชอบน่าจะหล่อได้แหละนะครับน่าจะดู muscle เยอะนะครับอันนี้ใส่วิดีโอเซนแล้วก็เป็น Obsidian Codex ประมาณนี้ก็คร่าวๆเลยนะครับเป็นตัว damage ทั่วไปก็ยังไม่ได้อัพอะไรมากมายนะครับน่าจะเพิ่งได้มาแล้วก็ลองๆสวมๆดูก่อนคือก็พี่แกเนี่ยผมยังไม่ได้บิวนะครับส่วนตัว ID ผมนะผมว่ามันมีเพียงพอแล้วแต่ว่าจริงๆก็เล่นได้นะครับ Obsidian นะตรงนี้เลยนะครับสำหรับโอรอนก็ไม่พูดอะไรเยอะดีกว่าเลยยังไม่รู้จักคุณพี่มากนาฮิเดนนะครับนาฮิเดน70 อยู่นะครับจริงๆอาวุธเป็น Sacrificial 90 นะครับ แล้วก็ไม่ได้ถือเซตอะไรนะครับ เป็นผสมแน่ๆ หรือว่าสลับอยู่หรือเปล่า เพราะว่ามันมี 4 diff มาแล้วไง อันนี้น่าจะเป็นขอดูชำนาญนิดนึงไม่มีจริงๆด้วยว่ะ <laughs> เศร้าแท้ก็น่าจะหาอยู่เป็น4 diff นั่นแหละผมว่า แล้วก็ 666 นะครับ อุ้ยก็ถือว่าเล่น2 ID พร้อมกันก็ไม่แย่นะทุกคนตึงอยู่นะ พี่ไปก็เล่นทีมได้ดีเลยนะครับ เป็นโปรสุดท้ายแล้วเท่าไหร่เอ่ย 51,000นะครับ เน้นแค่เลือดกับ ER แค่นั้นเลยนะครับ ER 120 นะ กลุ่มดาวมาได้ปลดเด้อ แล้วก็ในนี้เป็น 69 นะครับ69 เลยนะใส่4 div แล้วนะครับจริงๆถ้าเล่นคู่กันนะอย่างมันต้องใส่4 div ก็ได้นะจริงๆแล้วมีคนถือ div แล้วนะแต่ไม่รู้ส่วนใหญ่จะเอาไปเล่นด้วยกันหรือเปล่านะครับไปเติมให้ทีมไหนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจถ้าเล่นด้วยกันก็ไม่จำเป็นต้องใส่ div ซ้ำกันแล้วก็ได้มันไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่ก็จะสลับกันหรือเปล่าเพราะว่าของ div เนี่ยก็มาอยู่ที่พี่ไปนะแต่พี่ไปเป็นพลังชีวิตไงตอนนี้พลังชีวิตนะครับมันก็จะหาค่อนข้างที่จะง่ายกว่าไหมผมก็ไม่แน่ใจว่ะดังนั้นก็สลับกันแหละผมว่านะครับนะสามารถใส่กิลเด็ดได้เหมือนกันนะจริงๆใส่ได้หลายอย่างนะครับเน้นชำนาญ2ชำนาญก็ได้เหมือนกันนะครับก็เน้น EM เท่าไหร่เนี่ยนะครับ EM ไม่ได้ตีติดมา99นะครับ100นะก็ชีวิตเลยนะครับ51,000เนาะล้วนๆประมาณนั้นสำหรับท่านจงหลีนะครับหรือว่าพ่อหนุ่มสุดหล่อนะครับ32,000เนาะอาวุธเป็นตัว Formanes Lance นะครับ60ด้วย ER มี127นะครับติดมาขออนุญาตดูนิดนึงว่ามีอันอื่นไหมโอเคนะครับไปถือดีไหมแดงกระเสาใจเฮนนา4ชิ้นเนาะกลุ่มดาวบอได้ปลดนะก็688เน้นเลือดนะครับแล้วก็มีครีด้วยนะเพราะว่าให้ใช้กับตัวของฟาโวแต่ก็ไม่ต้องเยอะถึง60ก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะใส่เป็นหัวครีหรือเปล่าเนี่ยหัวคลีจริงๆด้วยนะครับน่าจะเป็นแบบไฮบริดนะกรณีนี้นะครับป้าเซนวินนะครับหรือว่าเจเซนวินก็ได้อะนะครับผมอาวุธนะครับเป็นตัวของวิสิตนะ artifact เป็น2ลม2 fragment เน้น ATK กับลมเลยนะครับกลุ่มดาวก็ไม่ได้ปลดนะจริงๆแล้วก็ใส่4เวอร์ก็ได้นะครับถ้าจะเล่นเนาะแล้วแต่บิวแล้วแต่บิวตัวนี้ขออนุญาตดูนิดนึงว่า ATK 2002 63น่าจะมี damage ด้วยนะจริงๆเราจะเน้น ATK กันสูงๆระดับหนึ่งนะแต่เน้น damage ไปด้วยนะมี crit rate crit damage นะติดมาระดับหนึ่งเนาะอันนี้ลงก็จริงๆก็น่าจะตั้งใจใส่4เวอร์อยู่แล้วไหมถ้าสมมติว่าถ้าเป็นไปได้เนาะ
ขออนุญาตนะครับความแรงป้องกันชำนาญ crit rate นะครับชำนาญ21นะครับแล้วก็อันนี้เป็นโจมตี3ครั้งเลยนะครับลงให้นะครับป้องกันอีก3ครั้งหินนะครับ
เฉลี่ยกันลงได้ดีนะครับคุ้มค่านะครับไม่ดูว่าไหนลำเอียงเกินไปเนาะคาเดระนะครับถือดาบร่มนะครับแดงเหมือนกันนะครับทั้งชุดทั้งดาบ Artifact นะครับเป็น Water Sense 4ชิ้นนะก็เป็น4ลมนั่นแหละนะครับกลุ่มดาวไม่ได้มีเนาะของสวรรค์เป็น699นะครับก็ขอดู EM ทำไม EM มันหายไปเขาเล่นไฮบริดเหรอโอ้ไฮบริดจริงด้วยนะครับที่มี cri อยู่ 41.6 อ่ะน้อยมี damage หน่อยๆนะครับแล้วก็มี EM ให้ด้วยถ้าใส่ cri เพิ่มมันก็จะได้ด้วยตรงนี้นะครับเป็นไฮบริดที่ค่อนข้างจะสมดุลมากขึ้นนะชำนาญติดสัก200-300นิดหน่อยผสมกันเป็นไฮบริดนะคอรินนะครับคอรินนะครับ2001นะครับแล้วก็เป็นตัวของพี่แต้มนะครับได้ความแรงแล้วก็ crit rate เพิ่มขึ้น 4% นะครับหลังจากโจมตีความเสียหายปกติสร้างความเสียหายธาตุนะครับจะได้รับเอฟเฟกต์ด้วยเนาะ artifact นะครับเป็น fragment กลุ่มดาวนะครับไม่ได้ปลดเนาะอันนี้เป็นดาบเลยเหรอก็เลยเห็นกลุ่มดาวคอรินนะครับไม่ค่อยได้สังเกต698นะครับ698 R71226 อันนี้สวยนะครับพอแล้วนะครับไม่มีอะไร fragment เนี่ยมันไม่ได้ให้ crit rate นะครับไม่เหมือนพวก gen ใหม่เนาะแต่ว่าในส่วนของบวกพันธชีวันมันดีอยู่แล้วนะครับ71226ก็ balance และนะครับ balance แน่นอนเดี๋ยวไปเล่นคอรีนนะครับคอรีนนี่น่าเล่นมากเป็นทีที่ผมน่าสนใจตอนนี้ ATK สูงนะ2001นะครับแล้วก็พวกนี้เนี่ยก็ไม่ได้น้อยนะครับเพราะว่าเราได้ความแรงคิดจากดาบพี่แต้มด้วยนะครับมันเยอะมากเลยเอาไซโนนะครับพ่อหนุ่มมุกฝืดอยู่ไหนอ่ะนี่เลย1,600นะครับเป็น Wavebreaker ดังนั้นขอดู crit rate ก่อนว่าเป็นอย่างไร5758 ก็ค่อนข้างที่จะปานกลางลงไปค่อนน้อยเนาะก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ว่าเป็นอาวุธที่ให้โจมตีอ่ะมันก็จะเป็นเรื่องปกตินะครับที่มันจะไม่ได้สูงขนาดนั้นเนาะเป็นทางที่ฟิลลี่ที่ยังไม่ครบเซตนะครับเอ้ยอย่างนี้มีรางนะครับขออนุญาตดู Thundering มี23ชิ้นโอ้ยเศร้าอ่ะ769นะครับไรเดนโจ 14 1471 นะครับแล้วก็เป็นเดชมาร์ท artifact เป็น emblem เนาะกลุ่มดาวไม่มีนะครับแล้วก็เป็น60 10นะครับโอ้ทำไม crit rate เยอะจังอ่ะสวยเลย ATK 1,400นะครับแล้วก็ได้ตัวของ crit rate 72 157 แล้วก็220ราวๆนี้สวยเลยในกระเด็นแบบลดนะมาดูคินิชต่อนะครับคินิช 2,000 พอดีนะครับ ATK ราวๆนั้นนะปจตนะครับ obsidian 40% เนาะแล้วก็เป็น 597 นะครับอ๋อ70 205 โอเคเล่นได้แหละนะครับประมาณนี้คินิชก็มองแค่เนี้ยนะครับแล้วก็ ATK แค่นั้นเลยพิติกนะครับ EM 171 75115 โอเคนะครับสวยไอบีเพเซอร์นะครับไอบีเพเซอร์อันนี้106เนาะไม่ได้เน้นอยู่แล้วนะมี C1 ด้วยนะครับหรือพิติกมาได้คีเพิ่มนะเนี่ยเท่าไหร่ 15% เนาะก็เราก็ลดได้นะจริงๆแล้วสักประมาณ65แล้วก็เพิ่มความแรงก็ได้นะครับหรือเพิ่ม EM ก็ได้เหมือนกันนะประมาณ3 sub stat นะครับช่วยได้เนาะโบไม้แล้วก็ crit rate ปกติโพรีนา31,000นะครับอาวุธเป็นของเจชิโอรีนะครับสีค่อนข้างขัดตาจัดแต่ว่าซีฟู้ดน่าจะแรงป่ะความเสียหาย skill ธาตุเพิ่มขึ้นเนี่ยน่าสนใจนะ Golden Drop นะครับ แล้วก็ 599 อันนี้ก็เป็นโอ้ crit rate เยอะมาก crit rate เยอะมากอายาโตะตัวหน้าดำนะครับนะท่านพี่นะครับระวังเล่นกลางคืนเจอผีอายาโตะนะครับอาวุธนะครับเป็นประจำตัวอยู่แล้วนะรายนี้ไม่พลาดนะครับตัวอวยนะฮาร์ดออฟเดฟ4ชิ้นนะครับกลุ่มดาวแล้วก็80 10นะขออนุญาต62 210นะครับอายาโตะต้องลองแหละต้องลองแน่นอนเพราะว่าเป็นตัวอวยเขานะครับเย่หลานดูบานๆหน่อยนึงนะครับ31,000นะครับขออนุญาตดู crit rate หน่อยนึง65 100 202โอเคนะครับ202ก็เล่นกับชิงชิวก็เหลือเฟือนะครับเหลือเฟือสบายมากนะครับสบายมากท่านพ่อนะครับ ATK 2,000 เล่นกับเบเน็ตก็ได้อยู่นะครับเป็น Deathmatch มันจะไม่สูงด้วยนะครับเพราะว่าอาวุธสีดาวนั่นแหละนะครับ artifact เป็น fragment นะครับแฟกใหม่ด้วยผมไม่ใช่กราดีอยู่เลยพรสวรรค์เป็น197นะครับ197เนาะ64โอเคก็อาจจะไม่ได้สูงมากแต่ปานกลางนะครับปานกลางนะประมาณปานกลางค่อนไปทางสูงนะครับ64นะแล้วก็ฟื้นฟูมีตั้ง130เลยนะครับความแรงเยอะนะครับความแรงเยอะก็ใช้ได้นะผมว่าหาคริสัก2ซับประมาณ75เลยนะจะเลิศเลยนะลินนี่เนาะลินนี่2399 ATK ค่อนข้างเยอะนะครับ crit rate หายไปเลย crit rate เป็นเอมอสด้วยแหละนะครับใส่หัวความแรงหรอขออนุญาตเบิ้งนิดนึงนะครับหัวความแรงจริงๆด้วยหัวความแรงนี่ไงใส่หัว crit ได้สลับกันซึ่งหน้าอย่างเงี้ยนะครับ ATK สูงไปอีกนะนี่ไงเล่นได้แล้วนะครับเต้าเล่นได้เล่นได้แล้วนะครับเล่นได้แล้วน่าจะสลับได้เรื่อยๆนะครับมีหลายชิ้นให้สลับเยอะมากนะก็ค่อนข้างระดับหนึ่งเลยนะครับดีลุกส์นะครับดีลุกส์ก็เป็นตัวของ prototype 7911นะครับผมก็ความแรงขี้หายเหมือนกันนะเวลาบิวนะครับ crit rate มักจะเกินตลอดเลยนะครับตัว gen เก่ามันจะเป็นเงี้ย ATK สูงสูง crit rate สูงสูงอะไรเงี้ยมันจะไปโผล่อย่างนั้นกันนะครับความแรงจะไม่เยอะมากเนาะมาดูตัว basic กันนะครับ223นะครับ crit rate มา 8% นะเงาๆเลยนะครับ22,000ก็ไปลงอะไรกันเนี่ยขออนุญาตนะครับฟื้นฟูกับชีวิตเนาะแล้วก็โบรักษาอ่ะฮะเซียงหลิงนะครับเท่าไหร่ขออนุญาตดูฟื้นฟูนิดนึง161นะอันนี้เหนื่อยนะอันนี้เหนื่อยนะครับ ER หายไปเลยนะครับเป็นฟาโวยังไม่เต็มด้วยแหละนะครับน่าจะยังไม่ได้แบบว่า บิวขนาดนั้นนะครับเพราะเป็นไอดีรองด้วยนะครับต้องเข้าใจนิดนึงเนาะอันนี้ก็ทั่วไปขออนุญาตดูกลุ่มดาวนิดนึงนะครับเตย่า1ตัวเนาะมีใครอีกไหมนะครับข้อฉิงมาก็เห็นแวบๆอยู่ข้างหลังนะครับ1ตัวลดเกินนะครับที่เหลือก็ปกติแล้วนะครับสำหรับตัวไอดีก็จะประมาณนี้นะเราสังเกตว่ามีตัวค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะระดับหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าก็บิวบ้างไม่บิวบ้างเนื่องจากว่าก็เป็นไอดีรองนะครับไม่ค่อยได้เล่นขนาดนั้นแต่ก็ชอบทั้งคู่ใช่ไหมดังนั้นเดี๋ยวเราไปลองตัวดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับอยากดูไอดีหลักนะครับว่าจะจึ้งขนาดไหนก็ต้องเว้นมาแล้วไหม
ใครที่กำลังมองหาร้านเติม Genshin Impact Honkai Star Rail Zenless Zone Zero คุ้มอยู่เนี่ยก็ต้องที่ ACK Game Top Up อยู่แล้วนะครับ ซึ่งทาง ACK มีทั้งแพ็ครายเดือน แพ็คเล็กแพ็คใหญ่ battle pass ต่างๆ มีเพียบไปหมดเลยนะครับ ราคาถูกมากๆถูกกว่าเติมเองแน่นอน 100%ดังนั้นรอช้าอยู่ใหญ่ใครสนใจอยากใช้บริการ ลิงก์อยู่ใต้ description เรียบร้อยแล้วนะครับ และอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องผมด้วย และสำหรับใครต้องการในดองเพชรดองโรคุ้มๆนะครับต้องที่ตูมตามช็อปเลยครับมีทั้ง Genshin Impact Honkai Star Rail Zenless Zone Zero นะครับนะมีเยอะมากๆเลยหลากหลายเกมด้วยเริ่มต้นไปแค่10 บาทเท่านั้นใครสนใจอยากใช้บริการลิงก์อยู่ใต้ description แล้วนะครับ
มาเริ่มดีกว่านะครับมันก็จะเกาๆนิดนึงอะมาเริ่มพูดนี้นะนี่ผมคาดหวังว่าแรงนะจริงๆระดับหนึ่งเลยแหละนะครับผมคิดอย่างเงี้ยตอนเนี้ย เนี่ยเราจะได้ลดในส่วนของการโดนกระแทกตูดนิดนึงนะครับเวลาแบบโดนกระเสาใจนะครับนิดนึงนิดนึงนิดนึงนี่อ่ะไปกันต่อเลยครับไปกันต่อเนี่ยหายแล้วนะครับครึ่งตัวนะครับแค่นั้นเลยนะครับไวมาก ระดับหนึ่งนะ เนี่ยเห็นไหมจริงๆเล่นได้นะครับแบบนี้หลายๆคนชอบปกตินะจริงๆเล่นได้นะครับมาเนี่ย แค่นี้วนละฟูรินะนะครับแป๊บเดียวเอง อ่ะมาละนะครับ ค่อนข้างดีนะจริงๆวนไวนะครับยาระดับหนึ่งเลย ยาไม่ค่อยเยอะนะครับจริงๆแล้วแต่ว่าก็ใช้ได้อยู่ระดับหนึ่งนะครับโอ้ไม่โดนตัวขออนุญาตขอโทษ ขอโทษสังคมนะครับโอ้ยอย่าดีอย่าดีอย่าดีอย่าทำร้ายมังกรนะครับมังกรน้ำก็มีหัวใจนะ เล่นได้นะตัวมันไหวนะแรงอยู่นะครับจริงๆ อ่ะไปนะครับเริ่มเลยนะครับ เริ่มเลยนะครับโอเคนะจริงๆเล่นดีๆเร็วกว่านี้นะครับผมให้ประมาณ8:50ไหวอยู่นะครับจะเร็วขึ้น10วิหรือ8:40อะไรเงี้ยได้สบาย
3, 2, 1, ready,
มาลองกันลองนะครับมาลองกันนะครับ ขออนุญาตลองนิดนึงนะครับอ่ะลองกรองนะครับ เราไม่ได้เล่นนายน้อย อ่ะเราไปเล่นนายน้อยอ่ะมาปั้ง ปึ๊บปึ๊บนะครับอ่ะขออนุญาตลองดูนะครับว่าเท่าไหร่ เราได้สลับใส่หัวความแรงหรือยังเนาะในคลิปน่าจะยังเยอะอยู่นะครับถ้าได้ความแรงน่าจะเยอะกว่านี้นะ โอ้ลืมดูเลยนะครับขออนุญาตกลับไปดูแป๊บนึงผมไม่มั่นใจนะครับเมื่อกี้ประมาณ 90,000 แสนนิดๆป่ะนะครับ อ่ะลองนะครับ คลีก็จะลดไปนิดหน่อยนะครับไม่ได้ขนาดนั้นก็เห็นผล คลีก็ลดไปเห็นภาพอยู่นะระดับหนึ่งนะครับจริงๆใช้เย่ก่อนก็ดีนะเนี่ย นะครับโอ้ยเดี๋ยวก่อนมองไม่เห็นขออีกรอบนึงอะไรกันเนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ มันเป็นอะไรอย่างกันเนี่ยเอาสลับบติดนะครับสลับบติด มาตึม ตึมอ่ะตึม อ่ะตึมไป 67,000นะครับอ่ะประมาณนั้นแหละนะครับตึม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 อ่ะ ฟาดฟาดฟาดไปนะครับอันนี้ที่ C0 นะครับแล้วก็เล่น National ธรรมดานะอ่ะเริ่มนะครับเริ่มเลย ว่าวันนี้ latency หรืออะไรทำไมรู้สึกแบบ 72,000นะครับเมื่อกี้ 88,000 หรือเปล่าดูผิดปะ 68,000 หรือยังไง
น่าจะเบิ้ลผิดนะครับ
ฟาดฟาดนะครับ ไปนะครับตึม ตึมนะครับ 96,000 น่าจะดูถูกแล้วแหละนะครับดูถูก <laughs> แล้วแหละก็ฟาดอีกทีละหมื่นกว่าๆนะครับก็ได้นะจริงๆถ้า set up อีกรอบหนึ่งดีๆกว่านี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมว่าก็โอเคนะเดี๋ยวไปลองตัวของคอรีนกัน
3, 2, 1. Ready?
ลองนะครับคีย์บอร์ดแปลกๆมากเลยวันนี้ รู้สึกกดไม่ค่อยติด ping 228นี่ปกติไหมเนี่ยวันนี้ทำไมรู้สึกเน็ตมันหน่วงๆหรือเปล่าหรือยังไง ทำไมสลับตรงสลับตัวไม่ค่อยได้ดั่งใจเท่าไหร่เลย อันนี้โทษอุปกรณ์แล้วนะครับพอเล่นกากก็เริ่มโทษอุปกรณ์แล้ว อ่ะลอง นะครับประมาณนี้มันก็จะเหลืออยู่เท่านี้นะครับหนึ่งแบบรอบของคอรีนนะ อ่ะปึ๊บไปนะครับหมอไปตึมตึม อ่ะลงไปนะครับ ไปกันต่อนะครับ ผมอยากจะเก็บไปวนที่ตัวนู้นเลยอ่ะยังไม่อยากรีบใช้อ่ะ ได้แล้วนะครับหมดแล้วหมดแล้วเอามาตรงนี้นะครับวน อ่ะปึ๊บ วางซีฟู้ดนะครับ ultimate อย่านะโอ้ยมันแปลกๆจริงๆนะวันนี้เนี่ยผมบอดีเหรอ มันบอดีกา มันบอดีกาหรือยังได ตึม 1 2 3 e 1 2 3 e 1 2 3 e 3 e นะครับ2 3 e โอ้ยสบายนะแบ่งทีมเล่นได้เลยเอาจริง ประมาณนี้หายแล้วนะครับจริงๆแค่นั้นแหละ อันนี้ก็ e ไปนะครับ e ไป อ่ะตรงนี้นิดนึง ปึ๊บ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 ไปแล้วนะครับประมาณนี้เห็นไหมหายแล้ว เล่นดีก็จะเร็วกว่านี้นะครับสรุปก็จะประมาณนี้นะครับประมาณ850แล้วกันผมให้ประมาณนี้นะครับ คร่าวๆราวๆนี้นะครับ ดูดีดาบเขียวเลยอะ เลิศเกินนะครับ
3, 2, 1. Ready?
ขออนุญาตลองใหม่ อ่ะอย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าฮะ อ่าฮะ นะครับมา 5,000 นะครับได้ ATK เพิ่มนิดหน่อยนะครับปล่อยผ่านนะ ประมาณนี้นะครับ จากเยหลานมาช่วยด้วยนะครับมาช่วยด้วยจริงๆก็จะเน้นเล่น Hyperbloom กันซะส่วนใหญ่นะครับที่ก็เล่นได้เยอะแหละนะครับแล้วแต่คน อยากเล่นด้วยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ มันแล้วแต่นิดนึงโอ้ยมันรู้สึกหน่วงๆมากๆจริงๆนะไม่ได้รู้สึกไปเองนะเนี่ย มันจะต่างจากทุกคลิปที่เล่นมากๆเลยเหมือนแบบสลับไม่ค่อยไปนะทั้งที่ปิงก็ไม่ได้สูงนะผมก็ไม่เข้าใจเพราะอะไรกันนะ นะครับล้มไปสักทีนะครับ มาต่อนะครับ แปลกๆนะครับความรู้สึกนะครับมันสัมผัสได้นะครับเป็นพี่ริวอันนี้พี่เกียร์จิตสัมผัส 14,000นะครับ แรงๆเลยนะครับแรงๆเลยนะครับมันโดนน้ำได้แหละนะครับ มาตัวนี้นะครับมาลองกัน ปึ๊บเวฟ หมุน หมุนหมุนหมุนรอบตัวตึ้ม 40,000 กว่านะครับแรงนะ E ทีหนึ่งเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับบอกก่อนเลย ไปนะครับขออนุญาตนิดนึง ไปกันต่อนะครับ น่าจะแรงมากขออนุญาตลองนะครับ 14,000 15,000 14,000 15,000 14,000 15,000อ่าฮะ 14,000 15,000ครับประมาณนี้เนาะ เฉลี่ยก็แรงนะเอาจริง 14,000 15,000ใช้ได้เลยนะครับถ้าเกิดไม่ใช้ก็จะประมาณเนี้ย หมื่นต้นๆนะครับหมื่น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 นะครับ ก็สำหรับไอดีนี้นะครับก็ต้องขอบคุณซาต้านะเป็นไอดีรองที่แบบว่าเกินคาดนะตอนแรกผมคิดว่าก็อาจจะไม่ได้พร้อมขนาดนี้นะครับอาจจะมีหลายๆตัวที่แบบว่าอาจจะยังบิวไม่ขนาดนั้นนะครับซึ่งก็มีบางตัวแหละที่อาจจะยังไม่เสร็จมากไม่จบมากแต่ว่าตัวหลักๆเนี่ยมันผ่านอวิได้อยู่แล้วนะครับมันผ่านแน่ๆนะครับดูดิแบ่ง2ทีมก็เล่นได้แล้วนะครับเป็นไอดีรองที่ เลิศอยากเห็นไอดีหลักแล้วนะครับเข้าเลยได้ไหมดังนั้นใครอยากส่งไอดีเข้ามานะครับสามารถเข้ามารีวิวได้นะครับก็สามารถ brief ได้อยากให้ดูตรงไหนนะดังนั้นคลิปถ้าเกิดไม่ได้ brief ไม่อะไรผมก็จะดูตามใจผมไปทั่วนะอยากทำอะไรก็ทำแต่ถ้า brief มาผมก็จะพูดถึงให้นะครับแล้วก็เข้าไปส่องเป็นพิเศษนั่นเองดังนั้นก็ฝากด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนขอบคุณสตาร์ด้วย